ชีวิตผมเกิดมาบนทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม ผมรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงามที่สุดในโลกเลย เฮ้ย มีความสุขจังเลย ผมมีวิธีทำจิตใจให้สงบ โดยการท่องภาษาเทพอยู่ริมน้ำ โดยบทสวดของพระอาจารย์ตี ในเวลาที่ผมไม่เร่งรีบ ผมมักจะใช้การเข็นรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานช่วยประเทศไทยครับผม การทานข้าวของผม ผมใช้ช้อนกลางตลอดเวลาเพื่อความสะอาดและมารยาทที่ถูกต้อง ผมมักจะฟังดนตรีคลาสสิกของโมซาร์ท เพราะว่าผมคิดว่าไอ้พวกชาวร็อกมันจิตใจก้าวร้าว ผมจึงต้องฟังเพลงของโมซาร์ทเพื่อลดความก้าวร้าวภายในจิตใจ กับเพื่อนร่วมโลกด้วยกันอย่างสุนัข ผมมักจะใช้คำพูดที่อ่อนหวาน เพราะสัตว์มันก็มีหัวใจนะคุณ ว่าไงเด็กๆ
การแดกข้าวมึงจะใช้ช้อนกลางทำเหี้ยอะไรมึงไม่ไปจ้างคนมันป้อนข้าวมึงทีละคำเลยล่ะชีวิตมึงจะลีลาไปไหนไอ้สัตว์ กูฟังเพลงร็อกมานานแล้วคอนเสิร์ต M150 เนี่ยชนิดที่ว่ากูต้องไปจองเวทีฝั่งขวาลำโพงฝั่งขวากูตีเขามาหมดทุกงานแล้วกูเข้าคุกจนแม่กูเอือมละอากับชีวิตกูแล้วเนี่ย เฮ้ย หมากูก็เป็นชาวร็อก ชนิดที่ว่าคอนเสิร์ตไหนเนี่ยมันก็ต้องไปร็อกกับกู กัดกับคนอื่นเขาทั้งนั้นโอ้ยตายดิพระอาจารย์ตี ไอ้พวกโลกสวย มาอมควยกูไหมชนิดที่ว่า น้ำแป้นกูเนี่ยแตกเข้าสู่ลำคอมึงเลยแหละนะ จำไว้
อยากฝากบอกพวกที่โลกสวยนะ โลกสวยเพื่อคุยเราว้า
อะไรก็ฟังอยู่แล้วมีอะไรก็ฟังอยู่แล้ว ได้ยินอยู่แล้วยังจะซัดซะเกินทนทุกคนได้ยินอยู่แล้วยังตะโกนให้มันหนวกหูตะโกนอะไรไม่รู้ทำให้หูฉันมองหมด